With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม Fluk ni Game Ch 1นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโปรตัวละครของคุกกี้รันฮะ จากตัวที่ยังไม่ปลดล็อกให้กลายเป็นปลดล็อกทุกตัวเลยนะครับ
โอเค ไปแล้วนะ
ฮะ
ขั้นตอนการ
อันนี้ผมจะไม่เข้าให้ดูนะเพราะผมโปรไปแล้วนะครับ
อยากได้ใช้ แล้วก็อะไรอีกอะ
เราผมจะทิ้งลิงก์ที่ต้องเอามาไว้ก่อนนะ
การโจมตีแบบหลอกนะฮะ ตัวที่หลอกได้เนี่ย
เราจะทิ้งลิงก์ที่ต้อง
ก็มีหลาย ๆตัว
ใช้ไฟล์ของตัวโปรก่อนนะฮะ
ตัวหลอกเนี่ยสมมติเราตีไปใช่มัน
โอเคนะครับ
กันปุ๊บมันจะกันแล้วไงแล้วได้สมมติตัวนี้ตีหนึ่ง
ก่อนอื่นคุณต้อง ถ้าคุณไอ้นี่นะฮะถ้าคุณอัปเดตมาแล้ว
เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่เนี่ยประมาณนี้แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยตีสอง
ก็ทำตามผมเลยนะฮะ
มันจะกันได้ทุกจังหวะตลอด
ตกลงฮะ
เนี่ย
โอเคนะกดมาตรงนี้นะครับ
มันก็จะรู้นะแล้วมันก็จะโต้ถูก
ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดตรงนี้นะกดตรงนี้
ถ้าอยากให้โต้ถูกนะ กด C 1 2เตะ
กดตรงนี้นะครับกดมานี่ฮะ
C 1 2เตะ
แล้วกดไอ้นี่นะครับ
แล้วก็ C 1 2 3เตะมันจะกันอยู่ก็หลอกไปเรื่อยๆ
นี่อันนี้นะฮะนี่อันนี้ อันนี้นะครับ
คือ Berserker เนี่ย
กดอันนี้นะฮะ
ตัวเด่นเลย Berserker เนี่ย
โอเค กดเข้าไปนะฮะ
เพราะว่ามันเจาะเกาะแต่ถ้าเกิดเราตีทันอ่ะอันนี้ก็ดีนะต้องตีเจาะเกาะ
แล้วกดอันนี้อีกทีนึงนะครับอันนี้นี่ กดไปเลยนะครับ
Berserker เนี่ย
นะแล้วคุณก็จะเจอไฟล์แบบนี้ โอ้ยแป๊บหนึ่ง
Berserker เนี่ย
ถ้าได้เสียงอะไรก็ขอโทษด้วยครับ
กัน Berserker
เพราะมันเป็นเสียงของพัดลมฮะ แป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองสับอย่างนี้คือมันจะกัดหนึ่งสับอย่างนี้จะไม่เนียนนะอันนี้ต้องหนึ่งสองสับอย่างนี้
เดี๋ยวขอหาไฟล์ของคุกกี้รันก่อน
มาแบบนี้ปับ หนึ่งสองหรือว่าไอ้ตัวนี้ก็หลอกได้นะถ้าเรากดหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราก็รับหนึ่งสองสามเอาสุดท้ายเนี่ยชาร์จแล้วมันจะเจาะเกาะนะฮะ อย่างนี้ก็ได้ ปกติมันกันอยู่นะ แล้วก็ตัวที่หลอกก็มีเยอะอะสมมติผมตีอย่างเงี้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ตัวนี้หลอกดีสุด
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ
เนี่ยอย่างนี้เลยหนึ่งสองมันกันอยู่นะ หนึ่งสองสาม ผมมาอย่างเงี้ย เนี่ยมาปุ๊บพอส หนึ่งเงี้ยคือมันจะต้องโดนมากจนกว่ามันจะกันได้
โอเคนะเจอแล้วนะฮะไฟล์ของมัน ก็คืออันนี้นะครับให้คุณหาไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวนินจาก็หลอกได้ มาปุ๊บตี
จนกว่าจะเจอชื่อแบบนี้นะครับ ของไฟล์ของคุกกี้รันนะ โอเคนะ
หนึ่งสอง
แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ
มาเนี่ยมันจะหลอกได้หมดอ่ะ โอเคคลิปหน้าก็3 แล้วนะสำหรับก็น่าจะไม่ไก่แล้วนะ
เอากดผิดฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวขอแป๊บนึงฮะตัดคลิปก่อนแป๊บนึงนะฮะ
ขั้นตอนที่ 4 คือบอกถึงขั้นสุดท้ายละ เป็นการเขาเรียกว่า
กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกมาฮะ กลับมาแล้ว แล้วคุณก็กดอันนี้นะครับ กดอันนี้นะฮะ ชื่อนี้นะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วคุณจะเจอสองอันนี้นะฮะ นี่สองอันนี้นะฮะ สองอันนี้ กดอันนี้นะครับ กดนี่ไปเลย อันนี้ไม่ใช่นะ โอเคนะ แล้วกดอันนี้นะครับ กดไป แล้วคุณก็เจอแบบนี้นะครับ กดออกมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กดเข้าไปใหม่ก่อน ปั๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะแล้วกดมาเลื่อนมาเลยนะครับแล้วคุณก็กดเข้าอันนี้นะฮะที่คุณลิงก์ถ้าคุณโหลดลิงก์มาแล้วผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะฮะ คุณกดนะฮะกดอย่างนี้ คัดลอก กดมาเลย โอเคแล้วคุณก็กดวางอันนี้เลยนะครับ วางลงไป วางนะ
ซูสองรอสนะครับ
ไม่อันนี้ผมวางไปแล้วนะครับเลยมันขึ้นอย่างนี้นะฮะ
อะไรกัน โรส
นี่แล้วมันก็เป็นอันนี้สองอันนี้นะครับ
ใช่ วันนี้ก็เก็บไก่นะครับ
อันนี้สองอันนี้นะ
ใครที่ดูคลิปที่แล้วว่าไก่นี้นะ
ทำไมคุณเห็นผมขึ้นสองอันเพราะผมลงไปสองอันเลยนะครับผมเผลอไปกดลงไปสองอันนะฮะโอเคนะครับ
นี้จะมาสอนอะไรครับ นี้ จะมาสอนการใส่ให้เข้าใส่เกียร์ให้เข้าตัวละคร
แค่นี้ก็ กลายเป็น ทุกตัวกลายเป็นไอ้นี่นะฮะเงินนะครับง่ายมาก
เล่นตัวอะไร
โคตรง่ายเลยโคตรง่ายเลยนะครับ
เล่นเป็น Berserker
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะที่โหลดนะครับ
เน้น
แบบง่ายๆกดยอมรับ
การ โจมตีแต่โจมตีไม่แรงมาก แต่ตัวนี้เจาะเกาะเราก็ไม่ต้องใส่ของที่เป็นเจาะเกาะ
กดไม่ติด
อาจจะประมาณนั้น ยังไม่ถอดเกาะยังไม่ถอดเกาะก็มือเอาของนี้ก่อนแล้วกัน ของถาวรก็ขายไปบ้างแล้ว
โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวที่ อันนี้คือผมไม่มีนะ เอาผมสำหรับตัว Berserker
เฮ้ย
ใส่
เบาเสียงก่อนนะ
นี่เบอร์เซอร์เกอร์ อาตีไม่ต้องใส่ก็ได้สำหรับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วไง การโจมตีขึ้น แล้วมันจะสาบขึ้นมากแล้วมันเป็นอมตะด้วยคือผมไม่ถอดผมมาแล้วก็
กดมาเนี่ยคุกกี้ล่ะ
ไม่ถอด
เดี๋ยว
โอเคก็
ไม่ปิดเสียงแม่งอย่างนี้
โครงสร้าง
เนี่ยทุกตัวก็กลายเป็นเงินแล้วนะครับ
โอเค
ทุกตัวกลายเป็นเงินนะฮะ
อะไรจะตรงนี้มาปุ๊บ
นี่ทุกตัวเลยกลายเป็นเงินนะฮะ
อย่างนี้
ง่ายมาก
จะ
ถ้าคุณอยากหาวิธีเก็บเงินนะครับแบบง่าย ทำแบบนี้ฮะเอาตัวนี้มานะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเอามาทำไมไม่รู้
นี้ก็ได้
คุณเอาแผ่นของตัวเอาอันนี้มานะตัวแผ่นนะเอาตัวนี้มา
เอาก็ได้ที่มัน คือการ
กับนางฟ้าส่วนสมบัติให้คุณเอาอันนี้กับอันนี้แล้วขนนกนางฟ้าของนางฟ้าให้บวกเป็น7นะครับ แล้วคุณก็จะเก็บเงินได้เยอะมากทีละหมื่นนะฮะ12,000นะครับโอเคนะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมครับบ๊ายบาย